โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
Today
Ranking ได้
เย้ วู้ฮู้ เย้
ผมบอกเลยว่าวันนี้นี่เป็นวันที่พิเศษมากๆ
พิเศษอะไร
เพราะว่าจากคุณไอคัทหกแปดห้าเนี่ยเขาส่งมาสามร้อยกว่าบาทคุณแจ๊ด
โอ้โหครับ
สุดยอดมากๆเลยแล้วเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฉากฮาระหว่างเกนและดันหรือว่าเซเว่นและเลโอ
ใช่ โอ้โหครับ
ลองดูสิว่าจะมีฉากไหนกันบ้างมาไปดูกันเลยดีกว่าไปอันดับสิบครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
จำรุ่นพี่ไม่ได้
หลังจากที่อุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยได้ต่อสู้กับปีศาจว่ะแต่ว่าพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยต่อสู้ไม่ได้ว่ะเจอสัตว์ประหลาดเนี่ยเอาผ้าไปปิดปากว่ะ
ครับผม เอายังไงฮะ โอ้โห
สงสัยอุลตร้าแมนแจ็คคงเป็นโควิด
ไม่ปากเหม็น
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยก็ลงมาที่โลกว่ะเพื่อจะเอาเซเวนเกอร์เนี่ยมาให้กับเซวันแต่ว่าเขาเนี่ยไปเจอกับเกนว่ะ
ครับผม เออยังไง
เขามองสบตากันแต่ว่าแจ็คก็พูดไม่ได้
ครับ เออใช่
อืออืออือ
พูดอะไร
อือกูเจ๊กกูเจ๊ก
อะไรนะ
กูกูเจ๊ก
ไปไปมึงไปไหนก็ไปไป
มึงจำหน้ากูไม่ได้เนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยดันก็ถามเกณฑ์ว่าเฮ้ยเกณฑ์ข่าวว่าพี่น้องอุลตร้าเรามาที่นี่เนี่ยคนหนึ่งเนี่ย
ไม่มีนะไม่เจอนะ
แล้วเขาเนี่ยก็ไปเจอกับโกว่ะ
เออ
เอาไอสัตว์นี่อยู่นี่นี่ไอ้เกณฑ์มึงอะไรเนี่ย
อ้าวผมก็นึกว่าคนต่างด้าวที่ไหนเนี่ย
มึงไม่รู้ได้ยังไงเนี่ยพี่มึงอะเนี่ยสภาพเขาเนี่ยฮะ
สภาพนี่โง่เหมือนคุณเลย
<laughs> ทำไมพี่น้องแต่ละตัวที่มาเนี่ยแม่งกากทุกตัวเลยอันดับเก้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ใช่ หนวดสั่งลา
หลังจากที่หน่วยแม็กได้ทำการเลี้ยงฉลองว่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเลี้ยงส่งครั้งสุดท้ายเพราะว่าเขาเนี่ยเลิกจ้างอะไรเหี้ยเอาเลยฉลองให้เต็มที่เลย
ครับ ใช่ฮะ โอ้
มีเหล้ามีเบียร์เนี่ยเอามาให้หมดเลย
โอ้โหครับ
หัวหน้าครับไม่มีครับมีแต่สี่สิบดีกรีโอ้ยอย่าจกเหลือเกินเอาว่าขาวมาด้วย
โอ้โห โอ้โห หน่วยนี้ไม่มีเงิน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยปีศาจได้มาถล่มฐานว่ะ
อ่าครับ
ไอ้ฉลองต่อไอ้
ฉลองอะไรหนีกันดีกว่า
นี่เหี้ยอะไรนะไอสัตว์เหล้ากูเกนไอสัตว์ไปเก็บเหล้ามาก่อน
สี่สิบดีกรีนี่นะ
เออยังไม่มีจะแดกเหล้าเลยเล่า
โอ้โหไม่เอาอ่ะ
นั่นไอสัตว์ตายหมดเกนไอสัตว์ไปเก็บเหล้า
คุณเลิกดื่มมาแล้วก็หนีไปกับผมดีกว่า
มันหนีอะไรล่ะไป
โอ้ย
กูบอกเลยจะมายุ่งกูตอนเมา
มึงเชิญเมาในฐานไปเลย
เออ
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอสัตว์มาใครกินเหล้ากูต่อมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสัตว์ประหลาดก็ได้แดกทั้งตัวเลยวะ
อ๋อ
ไอสัตว์นี่เมาเมาอยู่คนเดียว
เออ
อันดับแปดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณใจครับ
สั่งให้ไม่ทำ
ตอนนั้นเนี่ยอยู่ดีก็มีชายหนุ่มแก่ๆคนหนึ่งเนี่ยเขามาอยู่ในร้านว่ะแล้วเขาจ้องมองเกณฑ์ว่ะ
อ่า ไอ้หานี่มองอะไรกูจะกินไอติมอยู่เนี่ย
แล้วเขาเนี่ยพยายามที่จะส่งซิก แววตาอันเกรมาก
ไอ้หานี่อัดถั่วดำแล้วหรือเปล่า
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยปีศาจไม่รู้มาจากไหนวะไอสัตว์จากองค์กรช็อกเกอร์โผล่มาเนี่ยจะทำร้ายผู้หญิงว่ะแต่ว่าเกณฑ์ไปต่อสู้แต่ว่าเกณฑ์สู้ไม่ได้โดนกระทืบยับ
เออยังไงฮะ ครับผม ใช่ฮะ เออ
แต่ว่าชายหนุ่มแก่ๆคนนั้นได้โผล่มาและไปต่อสู้เสือกชนะได้ว่ะ
โอ้ว่ะ
ทำให้เกณฑ์ตกใจมากอ่าโมโรมุชิดันก็มาเห็นละเอ้ยเกณฑ์
ครับ ครับผม
เอานะ มึงต้องไปฝึกวิชากับชายคนนี้
ไปฝึกทำหาเหวอะไร
แล้วมึงอย่าลืมเอาวัสลีไปด้วยนะ
โอ้โหเล่นเหลืองกันหรือยังไง
แล้วหลังจากนั้นเกณฑ์ไม่เชื่อว่ะเพราะเกณฑ์เนี่ยไม่อยากไปฝึกกับชายคนนั้นรู้สึกว่าไม่ถูกชะตาแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยปีศาจได้บุกเมืองว่ะ
อ่าครับผม ใช่ ครับ โอ้โห
ทุกคนได้ไปออกไปต่อสู้แต่ว่าหน่วยมัดได้ตายไปคนหนึ่ง
ครับผม
ทำให้เกณฑ์เนี่ยต้องรับผิดชอบโดยดันเนี่ยมาที่สันเขื่อนไอสัตว์ไม่เอารถมาด้วยอ่ะ
เอามาทำไม
พับเบาะพับเบาะ
โอ้โห คือมันยั่วมันเย้าหรือยังไง
ไอสัตว์นี่ตลกนะไม่ใช่
อ้าย
ไอสัตว์นี่
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เพื่อนเล่นมึงใช่ไหมกูบอกแล้วไงให้มึงแค่เสียตัวแค่วันเดียว
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะอันดับเจ็ดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอสัตว์แจ๊ด
รับไว้ทั้งหมด
ตอนนั้นเนี่ยโมโรโมชิดันเนี่ยเขาเครียดมากเพราะว่าค่าน้ำค่าไฟในหน่วยเนี่ยมันแพงเหลือเกินเกณฑ์ไม่อ่อนเพื่อนกูบ้างไง
ยังไงฮะ เออ ออกอะไรหัวหน้ามีหน้าที่จัดการอะ
แล้วเนี่ยมึงไปกับกูเนี่ยมึงต้องหารสองนะ
ไปอะไรผมไม่อยากไปเลย
เออไอสัตว์นี่ไม่รู้เรื่องนะมึงไปยืนมึงไปยืนไว้
อะไรฮะอะไร
ลงโทษ <laughs> โดยการปามูแมลงใส่ว่ะเฮ้ยไอสัตว์นี่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
ระบายอารมณ์เว้ย
เฮ้ยอะไร
ถอนไว้ถอนไว้
มา
กูชอบกูชอบความเจ็บปวดกูซาดิส
มา
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ คือทนไม่ไหวสาร เอ็ม สิบหก แม่ง
เอ้ยหมดแล้วหมดแล้วไอสัตว์เฮ้ยไม่มีแล้ว
อ๋อแล้วหมดแล้วมึงโดนกูแน่
ไอ้ยาอยาอยาอยา
เฮ้ย
อยาอยาอยา
เฮ้ย
กูหน้ากูหน้าจำไว้กูเซวัน
กูรู้จักแต่เซเว่น
อันดับหกครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
จุดเริ่มความชิบหาย
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยเซเว่นได้ไปต่อสู้กับปีศาจสองฝาแฝดว่ะแต่เขาเนี่ยโดนหักขานะกรอบครับ
ครับผม เออ
โอเคช่วยนวดก็ดีแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นเยอะ
เออ
และเขาเนี่ยก็กลับร่างเป็นตุ๊กตาแล้วทำให้โอโตริเกนเนี่ยต้องมาช่วยละ
คุณดานนะ
เฮ้ยเอ้ย
คุณดานเลย
ไอสัตว์นี่เรียกชื่อเก่ากูเหรอกู
ชื่อเก่าอะไร
กูชื่อแดน
ไม่มึงชื่อแดนมานานแล้ว แต่เลโอมาสึกเรียกดันไง
มึงรู้จักกูได้ยังไงเนี่ยฮะ
อ่ะผมก็เป็น Ultraman ที่มาช่วยคุณเมื่อกี้ไง
ใช่เปล่า
และผมเนี่ยมาจากดาวสิงโตเห่า แอล เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยเห็นไหม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเซเว่นเนี่ยต่อสู้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
ต่อสู้ไม่ได้อะไรมันก็ยังสู้อยู่เลย
ดูนี่ไอสัตว์ไปเอาน้ำมันก๊าซมาเซวันไอ้ไอสัตว์ร้อนไอ้ช่วยกูก่อนมันลื่น <laughs> หินมันลื่นจะทำไหมจะทำไหม
อ๋อ ทำก็ได้
เออโอเคไอเอาเสื้อมาให้กูด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอสัตว์กูหนาว
โอ้โหมึงไม่ดูตัวกูเลย เหลือแต่เสื้อกล้าม
เอาละต่อไปนี้เดี๋ยวกูจะฝึกให้มึงเอง
โอ้
นะสำนึกบุญคุณไว้ตลอดด้วยว่ากูเนี่ยสั่งสอนมึงไว้เจอกัน
อ่ะได้เจอกันนะ
อันดับห้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณใจครับ
หลอกหลอนเย็นความฝัน
หลังจากที่เกรนเนี่ยได้สูญเสียดันไปแล้วเพราะเขาเนี่ยตายไปเพราะกระถานว่ะ
อ่าใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็หลับฝันดีมีความสุขเลยแต่ว่าคืนนั้นเขาฝันร้าย
อ่าครับ
เขาฝันว่าอุลตร้าเซเว่นเนี่ยมาทักเขาเคนหวยออกหกแปดห้านะ
หกแปดห้าอะไร คุณเนี่ยเห็นแก่เงินมากเกินไปละ
นี่รู้ไหมที่กูมาเนี่ยกูจะมาชวนมึง
ชวนทำไมฮะ
นี่ไงฝึกด้วยกันไปตายด้วยกัน
ฝึกอะไรกูไม่ฝึก
เนี่ยตอนนี้มึงต้องไหลตายแล้วมึงต้องไหลตาย
กูไม่ตายแล้วกูไม่ฝึกด้วย
เฮ้ยเฮ้ยกูจะฆ่ามึง
มึงจะไปไหนก็ไปเลยเฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่ามึงเตือนไอ้สายอย่ามึงเตือนกูจะฆ่ามึงก่อน
เฮ้ย เฮ้ยตื่นก่อนเฮ้ย
เฮ้ยหาย
เฮ้ยโอ้ยเฮียโชคดีชิบหายเลยไม่งั้นกูไหลตายไปละ ไอ้สัส
อันดับสี่ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมหัวใจครับ
ขอร้องไว้ก่อน
ตอนนั้นเนี่ยปีศาจได้มาออกอาละวาดว่ะเพราะว่าคนเนี่ยไปตกปลาไงมันไปเกี่ยวตัวมันเนี่ยเจ็บ
ครับยังไงฮะ ใช่ เออมันเลยออกอาละวาด
มันก็เลยเอาแส้เนี่ยมาไปตี
โอ้
ตีมันตีมันจนคนตายว่ะ
โอ้
ทำให้หน่วยมัดเนี่ยต้องออกไปต่อสู้กับมันแล้วเฮ้ยไปสู้มันเฮ้ยเก่งเข้าไปดิวะ
ครับผม เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยหัวหน้าไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวหัวหน้าเฮ้ยเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เดี๋ยวโดนฟาดอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนโดนฟาดว่ะ
โอ้โหครับ
ฟาดจนไปโดนต้นไม้จนคอหักตาย
โอ้โหครับ
ทำให้หัวหน้าเนี่ยโกรธมากเกนไอสัตว์ไม่ช่วยเพื่อนมันมึงมานี่ดิ
อะไรฮะหัวหน้า
เห็นแส้นี่ไหม
เออใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ย
อะไร ตกใจอะไรไม่โดน
เอ้าผมหลอนเนี่ยผมกลัว
เห็นไหมปีศาจไม่เคยตีโดนตัวเลย
อ๋อ
ไอสัตว์นั่นที่ตายไปเนี่ยโง่
อ่า
มัน acting เยอะเกินไปบอกอย่ากระโดดแรงอ้าวมึงตีกูบ้างอย่าให้โดนตัวนะ
ได้ได้ได้สักทีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย ตีตัวทำไมอ่ะ
เอาตีต้องตีโดนเนี่ย ตีละมัดด้วย
มึงแค้นอะไรกูวะเนี่ย
ผมไม่มีฮะ
กูอาจารย์มึงนะ
ผมทำตามหน้าที่
จำไว้กูชื่อแดน
อ่าได้
แดนวรเวท
มึงกลับไปยุคสองพันไป ฮะ ซาสันสัน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอสัตว์เพื่อนมึง acting เยอะเหลือเกิน
อ่าครับผม
ตกราวสะพาน
โอ้โห แล้วปืนลั่นด้วย
ไม่รู้โดนสติอะไร อันดับสามครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
มันตัดได้ไหม
หลังจากที่เลโอเนี่ยได้พ่ายแพ้ต่อปีศาจว่ะ
ครับผม
แพ้ยับเยินจนต้องหยอดน้ำข้าวต้ม
ใช่ฮะ
แล้วหลังจากนั้นโมโรโมชิดันไม่ได้แล้ว
เอ้ยยังไงฮะ
ไอสัตว์กูก็ขาเป๋กูสู้ไม่ได้
เออ
กูต้องไปตามหาเกนให้ได้โดยการตามหาแผนที่
มันตามหายากขนาดนั้นเลยเหรอ
และเขาเนี่ยก็ไปเจออยู่ที่บ้านของเกนว่ะเฮ้ยเกนลุกขึ้นมา
เฮ้ยหัวหน้า
คุณดันฮะเขายังป่วยอยู่เลยอ่ะไอสัตว์นี่ Ultraman
หุบปากคุณนันไปผมไปคุณก็ได้
เออไปกับกู
อ่าครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยดันเนี่ยก็พาเกนมาอยู่ที่น้ำตกแห่งหนึ่งว่ะ
ใช่ฮะ
ซึ่งเดินทางมาเกือบห้าร้อยกิโลเกนเห็นน้ำตกไหม
โอ้ ก็เห็นไงตาไม่บอด
ตัดน้ำตก
มันตัดได้ไงมันเป็นน้ำ
เอาไอสัตว์ตัดไป
โอ้โห
เดี๋ยวกูไปสู้ปีศาจก่อน
อ่าได้คุณไปสู้เลยนะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยดันเนี่ยได้ออกไปต่อสู้ปีศาจและทำการสะกดจิตปีศาจว่ะจนปีศาจเนี่ยกลับบ้านแล้วอ้าวก็โอเคก็มาดูเกณฑ์หน่อยแล้วก็มันตัดได้หรือเปล่าไอ้ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์นี่ไม่ตัดเลยนี่
ครับผม เออ เอาก็มันตัดไม่ได้อะ
กูสั่งว่าอะไรนะ
ตัดน้ำตก
ตัดน้ำตกข้าวเหนียวอยู่ไหน
อันนั้นมันคนละน้ำตกแล้ว
ไอ้สัตว์นี่เถียงครับ
ใช่
ไอ้สัตว์นี่ไปตัดมึงไปตัดเลย
ได้ได้
ไปเอาข้าวเหนียวมาเดี๋ยวกูไปเอาเสือมาด้วยมานั่งจกกินกัน
อ่าได้ฮะ อ่าครับเป็นอาหารอีสานไปละ
อันดับสองครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ชีวิตสุดป่าเถื่อน
ตอนนั้นเนี่ยเกนเนี่ยได้อาสาไปส่งน้องสาวเพื่อนว่ะเพราะเพื่อนเนี่ยไม่มีธุระ
อ่าใช่ แล้วทำไมถึงอาสา
<laughs> โดยเกนเนี่ยได้ทำการส่งน้องสาวว่ะแต่ว่ากะว่าจะแวะโรงแรมข้างๆแต่ว่าอยู่ดีๆปีศาจไม่รู้วิ่งมาจากไหน
เออ อ่า ใช่ไง
แล้วเกนเนี่ยก็ทำการหยุดรถว่ะเพราะกลัวปีศาจวิ่งไม่ทัน
อ่าครับ อ๋อ
แล้วมันก็วิ่งหายไปไหนก็ไม่รู้นะแล้วก็กลับมาถึงไอ้ไอ้ปีศาจเล่นน้องสาวเพื่อนแล้ว
ใช่ อ่า
ไอ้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 มานี่
เฮ้ยเฮ้ยออกมา
กูไอ้
อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำให้ปีศาจนั้นกลายร่างเป็นตัวใหญ่ว่ะโอ้ยถ้าเกิดกูไม่ได้พวกมึงก็ไม่ได้เอ้ยเหยียบน้องสาวแบบตะแต่แต่
เออ เฮ้ย โอ้โห
ทำให้เกนเนี่ยตกใจมาก
ครับผม
แล้วก็โดน
โอ้ย
ไอสัตว์นี่มันทำไมไม่ขยายร่าง
ขยายแล้วมันสู้ไม่ได้
มึงมึงตกใจไอสัตว์เมื่อกี้มึงตกใจ
แล้วมึงรู้ได้ไงก่อน
เขารู้หมดแล้วมึงอะมารีหลายรอบแล้วฉากเนี่ย
อ้าว
มึงอะอุลตร้าแมนแจ็ค
ไม่กูเลโอ
โอเค
แจ็คพ่อ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณดันเนี่ยก็ได้ทำการให้เกนเนี่ยไปฝึกซะโดยการให้เกนเนี่ยไปเหลาโฟมมาแล้วก็เอามาทาสีให้เหมือนไม้
โอ้โห
แล้วก็ทำการฝึกและให้หน้าม้ามาไล่เชียร์เขาเอ้ยคุณเกนครับสู้ๆครับ
อ่า เอ๊ะเป็นไง
เอาเลยคุณเกนเดี๋ยวผมเหวี่ยงแรงๆกว่านี้ให้คุณเกนครับตรงนั้นมันมีรอยขาวเดี๋ยวผมไปทาสีนะครับ
วู้ อ่าดีมากดีมาก
ดันเนี่ยเห็นแล้วโกรธมากก็เลยปาไม้เท้าใส่เกนเก็บมา
อ่าครับ อ่านี่ฮะ
เออเก็บมาตีมึงไง
ไอ้ โอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
ไอสัตว์นี่ฝึกอะไรเนี่ยฝึกอะไร
เอาก็ฝึกตามที่คุณบอกไง
ฝึกแบบนี้มันไม่ได้ประโยชน์
ต้องทำยังไงโอ้ย
ลืมตบ <laughs> มาฝึกกูนี่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยดันเนี่ยก็พาเกนเนี่ยออกวิ่งจ็อกกิ้ง
อ่า โอ้ออกวิ่งเฮียอะไรแล้วมึงขับรถเนี่ย มันวิ่งตรงไหน
เอาก็ดูไงวิ่งต่อไป
เออคุณดาน่าคุณจะฆ่ากันหรือยังไง
เฮ้ยไม่รู้อะไอสัตว์นี่ตี
เฮ้ย โอ้ย
มึงก็เป็นควานพ่อกูแหละ
คือคุณดาน่า
พ่อกูเขาเบลเลอร์เลยแล้วมึงก็ไปสวมเขาด้วย
ผมหลอกว่ะ
อันนั้นเรื่องของมึง
เออ
อ่ะอันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหน มาจากตอนที่เท่าไหร่ก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอสัตว์แจ๊ด
ขโมยจนกุญแจถลอก
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยอาสตาเนี่ยได้ทำการโผล่มาที่ดาวแห่งหนึ่งที่ไม่ใช่ดาวอุลตร้าแน่นอน
เพราะว่าดาวอุลตร้าไม่ใช่แบบนี้
ดำเหลือเกินชิบหายนึกว่าดาวล้างแล้วเขาเนี่ยโผล่มาแล้วบอกว่าพี่ครับ
เออ พี่เฮียอะไรไม่อยู่นี่
พี่ครับแล้วเขาขโมยอุลตร้าคีแล้วก็บอกพี่ครับ
เฮ้ยตามไปเฮ้ย
พี่ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เรียกพี่มาตลอดอวกาศเลยว่ะ
โอ้โห
จนมาถึงที่โลกจนโมโรโมชิดันเนี่ยได้ข่าวจากพี่น้องอุลตร้าเขาเลยทำการสะกดจิตใส่อาสตาว่ะพี่ครับ
ไอ้ไอ้คุณดัน
พี่ครับ
ไอ้มันน้องผมไอ้
น้องมึงชื่ออะไรนะ
อัสตา
อาสตาเฮียอะไรแอสตา
กูจะเรียกอัสตาเฮ้ยอย่าเฮ้ยคุณดันไอ้
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าไอสัตว์กูอาจารย์มึง
เฮ้ยไอ้ เอออาจารย์พ่อเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูอย่าอย่าเรียกชื่อนี้ไอ้เฮียกูอายเขาดันเฮียอะไรไม่เอาเรียกกูแดนเฮ้ย
เลโอ
เฮ้ยเลโอส่งอุลตร้าคีมา
อุลตร้าคีอะไรฮะน้องผมไม่มี
ไปถามน้องมึงสิ
อ่ะอัสตามีอุลตร้าคีให้เขาเปล่า
พี่ครับ
พี่เฮียอะไรล่ะ
พี่ครับผมส่งให้พี่แล้ว
เฮ้ยน้องผมไม่มีไม่ให้
ไม่มีอะไรมึงบงการเลยสัตว์นี่กูรู้เลยว่าแผนของมึงทั้งสองคนเอาละปล่อยแสงใส่มัน
เฮ้ย
ปีด
อย่าไอ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาสตาได้ทำเรื่องไม่คาดฝันว่า
เออยังไงฮะ
โดยการเล็งอุลตร้าคีใส่ทุกคนว่าทำให้โมโรชิดันเนี่ยเขาวิ่งก่อนคนแรกเลยไอสัตว์ขายขาเป๋ทันที
โอ้โห
อุลตร้าคีมีพลังที่สามารถทำลายล้างจักรวาลได้เลยนะ <laughs> ปีดโอ้ยไอสัตว์โดนมือกูเฮ้ย เฮ้ยคิงมา จับมือหน่อย อืม ไอสัตว์นรกแม่
มึงเป็นอะไรฮะอยู่ๆมาด่าเลยเฮ้ย
มาแล้วมาตอนจบนะมึงอะหลายรอบแล้วตอนจบทุกครั้งแล้วมันพังไปแล้วเนี่ยไอสัตว์ใครรับผิดชอบ
โอ้โหอุลตร้าคีไม่สำคัญเอาจริงหลังๆไม่มีใครกล่าวถึงเลย มันจะสำคัญยังไงล่ะกูจะฝากเรื่องอุลตร้าคีไว้กับโมโรบุชิดันดีกว่า
ฝากกูเนี่ยกูซ่อมไม่ได้กูตัวนี้เดียวเอง
เฮ้ยเซเว่นมึงรับผิดชอบเลยเรื่องมึงอ่ะ
มึงเคยรักษาเลโอนะมึงรักษาขากูก่อน
มึงไปโรงพยาบาลดิ มึงอย่างโง่ ไม่
พี่ครับ
พี่เฮียอะไรมันไปละ เอาละหมดเรื่องละฝากด้วยนะเซเว่น
โอเคเซเว่น
ไปแล้ววู้
จัดการด้วยจัดการด้วยเซเว่น
วู้
อ่ะก็ขอจบกับพี่เท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสิบอันดับฉากเกนและดันสุดฮาแล้วก็เซเว่นแล้วก็พี่น้องอุลตร้าด้วยเป็นยังไงคุณจ๊ะนะ
หลายคนน่าจะสนุกสนานฮะกับที่เอามาแล้วก็ขอขอบคุณด้วยส่งมาสามร้อยบาทนี่เราจัดให้แบบเต็มๆเลย
อ่า โอ้ฮาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยฮาแล้วใครไม่ฮานะไปดมขี้ไป
<laughs> ดอกยี
อ่ะถ้าเกิดคุณชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย
ครับ
ไม่ชอบเลยทำยังไง
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊กันไปว่าโทรคุณจักพี่ครับ
พี่ ไม่ใช่พี่มึง
โอเค
เอานี้ดีกว่าเสื้อเราดีกว่าคุณมอส
อ่าเสื้อนะฮะตัวละสามร้อยบาทหนังแมวสามร้อยบาทและหนังหมี limited สี่ร้อยบาททุกตัวส่งฟรีกันไป
ครับ ใช่ฮะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีกำลังทรัพย์เพียงแค่ห้าสิบบาทเนี่ย
ยังไงอะ
ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ช่องของ Movie Dog ไม่ได้ช่องโฟฟันนะ
ใช่ครับ อ่ะยังไงฮะ
บางคนดูยากเลยเกินพี่ทำไมไม่ไปสมัครช่องนี้วะกลัวคนมาเยอะไป
เออ ใช่ฮะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
เฟซบุ๊กแฟนเพจโฟฟันคลับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ต้องตอบแล้ว
อะยังไงอะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องหาสปอนเซอร์แล้ว
สปอนเซอร์อะไรอะไม่มีใครมาสนับสนุนเราจริงจังหรอกแต่ถ้าเกิดมีก็ขอบคุณด้วยนะฮะ
โอเค
ก็ติดต่อมาได้ยกเว้นการพนันนะไม่เอา
นี่ หลังๆนี่เฮียกาวนะกำลังหมด
ไม่ได้ เอาวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ